สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องปรุงคีโตนะคะสำหรับคนต่างแดนโดยเฉพาะคนที่อยู่โซนยุโรปหรือว่าฝรั่งเศสเหมือนกับเรานะคะเพื่อนมือใหม่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะว่าเครื่องปรุงอันไหนใช้ทำอะไรกันบ้างซื้อได้ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเพื่อน อันดับแรกนะคะ เราจะแนะนำเป็นเกลือชมพูนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเกลือชมพูนะคะคีโตสามารถทานเกลือทะเลได้นะคะเพื่อนประหยัดด้วยแต่ว่าในรสชาตินะเกลือสีชมพูเขาจะอร่อยนัวค่ะเพื่อนเราไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะเวลาเราปรุงอาหารนะอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็เกลือแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี้ยเขาก็จะต่างกันกับเกลือทะเลใช่ไหมคะแต่ว่าเกลือทะเลเราก็ต้องทานด้วยเหมือนกันนะคะควบคู่กันไปแต่ว่าคีโตส่วนมากจะทานเป็นเกลือชมพูนะคะเพื่อนแต่อันนี้ใครจะเลือกทานเป็นเกลือทะเลก็ได้นะคะอย่าลืมนะคะได้เหมือนกันค่ะนี่นะคะ หาซื้อได้นะคะในตลาดนัดก็มีนะคะที่ฝรั่งเศสนะโซนยุโรปเราคิดว่าน่าจะมีขายทั่วไปตามตลาดนัดหรือว่า ร้าน BO ร้านไบโอนะคะขออภัยค่ะเราพูดออกเสียงเป็นภาษาฝรั่งเศสนะร้านไบโอนะคะ ร้านไบโอก็มีขายค่ะกิโลหนึ่งก็ประมาณ2ยูโรอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะประมาณนี้ไม่น่าจะเกิน3ยูโรนะคะในร้านไบโอนะคะไปดูได้ค่ะเพื่อนๆคาฟูก็น่าจะมีค่ะเราเห็นมีอยู่นะคะหาซื้อง่ายอยู่ค่ะเกลือสีชมพูนะคะโอเคนะคะต่อไปนะคะเราก็จะแนะนำเป็น เนยนะคะเพื่อนเนยตัวนี้เป็นเนยนมวัวแท้นะคะก็วิธีการดูนะคะเราจะดูตรงนี้นะคะว่าใช้ยังไง สามารถกินได้คนที่ทานคีโตสามารถกินได้ก็จะมีคำว่า glucides นะคะ glucides ก็คือคาร์โบไฮเดรต 0.9 กรัมคีโตสามารถทานได้สบายเลยค่ะน้ำตาล dans sucre นี่นะคะเขาจะเขียนคำว่า dans sucre แปลว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ 0.9 ก็คือน้ำตาลมีขออภัยนะคะแปลว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่ก็ 0.9 กรัมค่ะนี่นะคะสามารถทานได้เลยคีโตนะคะเราจะดูแค่2บรรทัดนี้นะคะเพราะว่าอันอื่นก็จะเป็นโปรตีนไขมันอะไรทั่วไปใช่ไหมคะก็จะไม่มีอะไรเจือปนนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะคือไม่จำเป็นต้องเอายี่ห้อไหนก็ได้นะคะเราใช้ทุกยี่ห้อนะคะที่ มีคาร์โบไฮเดรตน้อย 0.9 นะคะหรือแทบจะไม่มีเลยนะคะสามารถใช้ได้เลยค่ะเนยนะคะ หาซื้อได้ ทั่วไปเลยค่ะเพื่อน มีเกือบทุกห้างเลยค่ะตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะแนะนำเป็น ช็อกโกแลต 100% ค่ะตัวนี้เราหาซื้อได้ในร้านไบโอเหมือนกันนะคะร้าน ไบโอจะมีเป็น 100% แบบนี้นะคะช็อกโกแลตสำหรับเรามาทำขนมนะคะเราผสมทำขนมใส่นิดเดียวอย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่าจะขมมากๆเลยค่ะตัวนี้นะคะจะไม่มีน้ำตาลเลยค่ะเพื่อนนะ ในร้านไบโอมีขายไปหาซื้อกันได้นะคะเพื่อน ต่อไปนะคะก็จะเป็น น้ำตาลหญ้าหวานคำว่าหญ้าหวานก็คือสเตเวียนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนใครจะใช้ ยี่ห้อไหนก็ได้อันนี้มันจะเป็นยี่ห้อเขาเราไม่จำเป็นต้องไปดูยี่ห้อนะคะเราสามารถซื้อคำว่าสเตเวียเนี่ย search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วหาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะเพื่อนแต่จริงๆแล้วอ่ะน้ำตาล หญ้าหวานนะคะไม่ใช่ว่าจะใช้ได้แค่น้ำตาลหญ้าหวานนะคะสำหรับคีโตใช่ไหมคะสามารถทาน ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะเพื่อนที่เป็นสารให้ความหวานนะคะไม่ว่าจะเป็นอีคัว ลอฮังกวยอะไรแบบนี้แต่ว่าคนที่ฝรั่งเศสอะค่ะเพื่อนหาซื้อง่ายที่สุดก็คือสเตเวียจะมีขายทั่วไปนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปคาฟูก็มีค่ะ นะคะ ในร้านไบโอก็มีขายนะคะลองไปหาดูกันนะคะตัวนี้หาซื้อไม่ยากค่ะใส่แค่นิดเดียวใช้ทำขนมใช้ทำอาหารได้หมดค่ะใส่นิดเดียวเองหวานหวานมากเลยค่ะตอนแรกๆเรา ในเดือนแรกที่เราทานคีโตนะคะแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลอันนี้มันก็จะแบบ ไม่ค่อยเหมือนแบบว่าน้ำตาลอ้อยใช่ไหมคะแต่ทานไปทานไปเดี๋ยวก็ชินค่ะเพื่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิปครีมตัวนี้ก็จะใช้ทำขนมเช่นกันนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนจะเป็นยี่ห้อนี้ เรามาดูกันว่า ข้างหลังเขาจะเขียนว่ายังไงบ้างนี่นะคะดูแค่ตรงคำว่า glucide และ dans sucre นะคะ glucide ก็คือคาร์โบไฮเดรต 3.2 กรัมตัวนี้นะคะแล้วก็น้ำตาล dans sucre 3.2 กรัมคีโตสามารถทานได้ค่ะเพื่อนนี่นะคะตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครจะใช้วิปครีมก็ซื้อตัวนี้มาใช้กันได้ค่ะหรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะแต่ขอให้ดู คำว่า glucide แล้วก็ sucre นะคะ dans sucre ตรงนี้อย่าให้เกิน5นะคะ6ขึ้นไปนี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับ ผู้ที่ทานคีโตนะคะต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะ gluten pure ก็คือ wheat gluten นั่นเองนะคะเพื่อนตัวนี้จะใช้แทนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะเราใช้แทนแป้งสาลีอเนกประสงค์ ก็มีขายทั่วไปนะคะไม่ขออภัยค่ะไม่มีขายทั่วไปนะตัวนี้ต้องไปซื้อในร้านไบโอค่ะนะคะเพื่อนในร้านไบโอที่เดียวเลยในฝรั่งเศสนะคะแต่มีขายทั่วไปในอินเทอร์เน็ตสามารถ search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตแต่ร้านทั่วไปไม่มีตัวนี้นะคะ glucide ก็ประมาณ 6.0 กรัมก็ยังใช้ได้อยู่นะคะของ คีโตนะเราก็ ใช้ตามที่เขาในเว็บไซต์ต่างๆเขาว่ากันนะคะเพื่อนว่าคีโตสามารถทาน wheat gluten ได้นะคะอย่าทานเยอะนะคะเพราะว่ามันมี คาร์โบไฮเดรตก็ 6.0 กรัมนะคะเกิน 5 นะคะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่เพราะเราไม่ได้ใส่เยอะเวลาเราทำขนมเราก็จะปนกับ แป้งอัลมอนด์แป้งมะพร้าวอะไรไปนะคะนี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เมล็ดแฟกนะคะเพื่อนเมล็ดแฟกตัวนี้ก็หาซื้อได้ในร้านไบโอเช่นกันนะคะคาฟูก็มีขายค่ะตัวนี้ก็เอาไว้ทำขนมปังนะคะหอมอร่อยเป็นธัญพืชนะคะเพื่อนจะไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีน้ำตาลเลยนะตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะไปลองหาดูกันนะคะในคาฟูในเว็บไซต์ก็มีค่ะเขียนเข้าไปเมล็ดแฟกแปลเป็นภาษาต่างๆภาษาตามที่เพื่อนๆอาศัยอยู่โซนยุโรปนะคะแล้วก็ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตหาดูไม่แพงด้วยค่ะเนี่ยในคาฟูก็มีขายเราเห็นเยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น xanthan gum นะคะ xanthan gum ก็ในร้านไบโอมันจะมี2ตัวจะเป็น2อันนี้จะเป็นห่อใหญ่หน่อยแล้วจะมีห่อเล็กอีกห่อหนึ่งแต่เราใช้หมดไปแล้วตัวนั้นนะคะก็คือเราไม่มีซองให้ดูเป็นตัวอย่างแต่คือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ไว้สำหรับทำขนมปังหรือใส่ซุปนะคะให้มันมีความเหนียวข้นใส่ในราดหน้าใส่ในกระเพาะปลานะคะได้เลยนะคะตัวนี้นี่นะคะก็จะหาซื้อได้ในร้านไบโอเช่นกันนะคะทำขนมนะคะจากแป้งอัลมอนด์ที่มันเหลวๆใช่ไหมคะเราใส่ตัวนี้เข้าไปมันก็จะเหนียวขนมปังของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มขึ้นนะคะนี่นะคะ อันนี้นะไปลองหาดูกันนะคะเพื่อน ต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นรสดีก็คือแต่อันนี้เรากระปุกเราเก็บไว้นะ ก็คือเราทำเองตัวนี้นะคะเพื่อน ตัวนี้แนะนำให้อยากให้ทำเองนะคะเพื่อนรสดีคีโตเนี่ยใครบอกว่าทำแล้วเป็นก้อนเป็นอะไรของเราไม่เห็นมีเป็นก้อนนะคะเป็นก็ผงดีดีๆนี่เองนะคะเพื่อนๆก็คือ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะตัวนี้ต้มผัดแกงทอดย่างอะไรได้หมดเลยค่ะสะดวกง่ายเวลาจะทานอะไรก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วแซ่บอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนไม่ว่าจะใส่ส้มตำใส่ยำอะไรก็ได้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างตรงคอมเมนต์นะคะวิธีทำรสดีคีโตทำง่ายประหยัดด้วยค่ะไม่ต้องซื้อแพงค่ะเพื่อน ซื้อเนื้อหมูมาโลนึงเนี่ยทำได้เนี่ยเป็นกิโลกว่าค่ะเพราะว่าเราเพิ่มน้ำตาลหญ้าหวานเราเพิ่มเกลือเพิ่มอะไรลงไปมันก็เพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะประหยัดมากๆเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แป้งอัลมอนด์นะคะแป้งอัลมอนด์เนี่ยในต่างแดนแนะนำให้ไปซื้อในร้านแขกนะคะเพื่อนจะได้ราคาถูกกว่าแล้วมีถุงใหญ่ๆอะค่ะแต่อย่าลืมนะอย่าลืมดู วันหมดอายุอะค่ะเพื่อนเพราะว่าเราเคยนะไปแล้ววันหมดอายุเขาไม่เปลี่ยนนะคะเขาไม่เอาออกนะเขาขายต่อนะเราต้องระวังด้วยนะคะถ้าวันหมดอายุเราก็ไม่ต้องเอาแต่คือว่าในร้านแขกอะเขาจะขายเป็นถุงใหญ่เป็นกิโลใช่ไหมคะถ้าไปร้านคาฟูพวก ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ว่าถุงนิดเดียวเองค่ะเพื่อนแพงมากนะคะเราก็แนะนำเพื่อนๆนะเนี่ยแป้งอัลมอนด์อ่ะไปซื้อในร้านแขกนะคะเพื่อนก็จะได้ราคาถูกหน่อย ได้ปริมาณที่เยอะนะคะเพื่อน ไว้สำหรับทำขนมไว้โรยใส่ผัดไทยอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนโอเคนะคะเราก็จะมีน้ำปลาค่ะ ที่ฝรั่งเศสนะคะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนร้านเวียดนาม ร้านไทยร้านเวียดนามมีขายนะครับน้ำปลาตัวนี้นะคะเพื่อนข้างหลังก็จะมีเขียนอยู่เนี่ยจะมี เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะมีเขียนอยู่ว่า คาร์โบไฮเดรต glucides คาร์โบไฮเดรต5กรัม dans sucre น้ำตาล5กรัมนะคะนี่นะคะอันเนี้ยน้ำปลาขวดเนี้ย2 ลิตรครึ่งน่าจะได้นะคะก็ เนี่ยค่ะสามารถทานได้ค่ะคีโตนะคะไปหาซื้อแล้วก็ถูกด้วยนะคะเพื่อนยี่ห้อนี้นะใครแคปหน้าจอไปก็ได้ค่ะ คือไม่เน้นยี่ห้อนะอันที่จริงอ่ะเรา พยายามให้เพื่อนๆน่ะอยากให้เพื่อนๆดูตรงคำว่า glucides dans sucre เนี่ยคำว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลตรงนี้เน้นตรงนี้เลยนะคะเครื่องปรุงต่างๆนานานี่นะคะเพื่อนโอเคนะคะคลิปนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ คลิปนี้เราทำนะคะเพราะว่ามีเพื่อนๆอ่ะ ขอมานะคะว่าทำคลิปแนะนำ เครื่องปรุงคีโตให้หน่อยเพราะว่าอยู่ต่างแดนนะคะนี่นะคะวันนี้เราก็มาอธิบายแนะนำเพื่อนๆแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อน ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะใครดูแล้วไม่เข้าใจหาซื้อได้ตรงไหนอะไรยังไงใช้ตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะรีบกลับไปตอบนะคะโอเคนะคะคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ